แปด เรื่องภิกษุห้าร้อยรูป สัตบุรุษทั้งหลายย่อมละฉันทราคะ ความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจ ในธรรมทั้งปวงได้ สัตบุรุษทั้งหลาย ย่อมไม่พร่ำเพ้อเพราะเหตุแห่งกาม บัณฑิตทั้งหลายถูกสุขหรือทุกข์กระทบแล้ว ย่อมไม่แสดงอาการขึ้นลง ขึ้นลงก็คือ ยินดียินร้าย ตามโวหารนี้ที่ท่านกล่าว ทีนี้คำว่าฉันทราคะฉันทราคะเนี่ย อย่างเทียบว่า ภูมิใช่ไหม กามภูมิใช่ไหมรูปภูมิอรูปภูมิสุดท้ายคือโลกุตระ ก็เป็นภูมิกันนะภูมิของจิตอะ กามภูมิ คำว่ากามภูมิกามภูมิคืออะไร กามะมีกี่อย่าง สองอย่างคือวัตถุกามและกิเลสกามวัตถุกามคืออะไร อารมณ์หกที่เป็นกามะองค์ธรรมคืออะไร กามจิตห้าสิบสี่เจตสิกห้าสิบสองรูปยี่สิบแปดและรวมถึงบัญญัติบัญญัติชื่ออะไรเชื้อชาติอะไรสกุลอะไรเป็นต้นนี่คือกามะ ต่อไป รูปภูมิ อะไรคือรูป รูปก็มีสองคือวัตถุรูปกับกิเลสรูป วัตถุรูปคืออะไร ไม่ใช่จักษุวัตถุนะอันนี้นะหมายถึงรูปาวจระจิตสิบห้าเจตสิกสามสิบห้า อรูป คืออรูปาวจระจิตสิบสองเจตสิกสามสิบ ส่วนฉันทราคะที่เป็นไปในกามาวจระนั่นคือวัตถุกาม ฉันทราคะที่เป็นไปในรูปาวจระเรียกว่า กิเลสรูป ถ้าฉันทระฉันทราคะเป็นไปในกามาวจระเนี่ยเรียกว่า กิเลสกาม ถ้าเป็นไปในฌานเรียกว่ากิเลสรูป ถ้าเป็นไปในอรูปฌานเรียกว่ากิเลสอรูป เพราะฉะนั้น คนไปสู่ภพภูมิใดๆนั่นคือ กามะรูปอรูปส่วนกิเลส ก็ตามไปทุกภูมิเหล่านั้นนั่นแหละเป็นกิเลสกามกิเลสรูปกิเลสารูป โลกุตระ กิเลสตามไปได้ไหม ไม่ได้เพราะฉะนั้นโลกุตระ เป็นภูมิที่กิเลสตามไปไม่ได้ อ้าวทีนี้นักปฏิบัติล่ะถึงระดับกามะเป็นยังไง ตั้งสติได้ ตอนตั้งสติได้มีกิเลสไหม ตอนมีสติไม่มีกิเลส มีสติแล้วมีกิเลสได้ไหม มันอาจจะได้ ตอนจิตตั้งมั่นมีกิเลสไหม ไม่มีจิตตั้งมั่นบ่อยๆอาจจะมีโอกาสให้กิเลสแทรก ตอนกิเลสแทรกนี่ไม่ใช่สมาธินะเป็นกิเลสนะ ดังนั้นกิเลสก็ตามไปแก่ผู้ปฏิบัติ ถ้าว่าโดยภูมิก็คือถึงภวคภูมิ ถ้าว่าโดยธรรมหมายถึงนักปฏิบัติถึงโคตภูมิ ตรงกับคำว่า วางเฉยแล้วยินดียินดีแล้ววางเฉยแม้ถึงสังขารุเบกขาญาณจะขึ้นมรรควิถีแล้วยังมีกิเลสได้ อย่างนี้ ทีนี้ถ้าว่าโดยฐานภูมิคือคนเกิดเป็นมนุษย์เกิดในแถวโลกมีกิเลสไหม มี มีได้ หมดกิเลสได้ไหม ก็หมดได้ พรหมมีกิเลสได้ไหม มีได้หมดกิเลสได้ไหมก็หมดได้ นักปฏิบัติถึงระดับสติมีกิเลสได้ไหม มีได้ ถึงสมาธิมีได้ไหมก็มีได้นี่คือกิเลสตามไป โดยภูมิคือภคภูมิถึง ถึงภูมิไหนแล้วเนี่ย ภวคภูมิคือภูมิไหนเนี่ย สูงสุดสูงสุดคืออะไร ภูมิไหนสูงสุด เนวะแหละสูงสุด ถ้าว่าโดยธรรม ถึงโลกุตระอ่าไม่ใช่ละประทานโทษถึงโคตภู ก่อนโคตภูคืออนุโลม ก่อนอนุโลมคือ สังขารุเบกขา กิเลสตามไปจนถึงสังขารุเบกขา เกือบจะถึงโลกุตระแล้ว ยังมีกิเลสได้แต่ถ้ากิเลสหนาแน่นก็ไม่ถึง บางคนกิเลสมากตอนแรกเรียกว่าลำบาก กิเลสไปแรงตอนเกือบถึงโลกุตระเรียกว่าช้า ถ้าช้าบวกช้าอาจจะไม่ได้ อาจจะเลยไป ไปไม่ถึงข้ามไม่ได้ อย่างนี้นะเพราะฉะนั้นในคำว่า สัตบุรุษทั้งหลายเนี่ยผู้มีปัญญาล่ะย่อมละฉันทราคะ ในธรรมทั้งปวง ธรรมทั้งปวงคืออะไร ก็โลกิยะนี่แหละธรรมทั้งปวง กามาจระรูปาวจระอรูปาวจระคือธรรมทั้งปวง ธรรมทั้งปวงแบ่งออกเป็นสองอย่างคือภายนอกกับภายในภายนอกคืออะไร ฐานภูมิ ภูมิมนุษย์ ภูมิเทวดาภูมิของพรหมนั่นคือภายนอกภายในคืออะไร แม้ผู้ปฏิบัติจิต ประณีตไปตามลำดับ จากการที่ผู้นั้นทำความเพียรเป็นผู้ตั้งสติได้เป็นผู้มีจิตตั้งมั่น ยังอยู่ในขอบเขตของฉันทราคะอยู่ กิเลสยังตามไปได้อยู่ จนกว่า จะถึงโลกุตระกิเลสจึงตามไปสู่โลกุตระไม่ได้ พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภภิกษุห้าร้อยรูป ในคราวที่ พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จไปเมืองเวรัญชา อันพราหมณ์ชื่อเวรัญชะทูลนิมนต์แล้ว เสด็จจำพรรษาพร้อมด้วยภิกษุห้าร้อยรูป เวรัญชพราหมณ์ถูกมารดลใจมิให้เกิดสติ ปรารภถึงพระศาสดาแม้สักวันหนึ่ง แม้เมืองเวรัญชาได้เป็นเมืองข้าวแพงแล้ว ภิกษุเที่ยวบิณฑบาตตลอดเมืองเวรัญชาทั้งภายในภายนอกก็ไม่ได้บิณฑบาตจึงลำบากมาก พวกพ่อค้าม้าจึงจัดแจงภัตตาหารมีข้าวแดง ราวแล่งหนึ่งแล่งหนึ่งเพื่อภิกษุเหล่านั้น เคยกินข้าวแดงไหม ข้าวแดงเคยกินไหม ข้าวแดง แล่งหนึ่งเคยเห็นไหม แล่งหนึ่งอ่ะที่เขาทำเป็นแท่ง คือพวกพ่อค้าเนี่ยก็จะพกอาหารสดไปเนี่ยไม่ได้มันเสียไง ก็นี่แหละแข็งแข็งนี่แหละที่มันไม่เสียนี่แหละ เป็นแท่งเป็นแท่งอ่ะเขาก็พกไปเผื่อเวลาเดินทางอ่ะก็มานั่งเคี้ยวเคี้ยวมันก็ค่อยๆแหลกไปแหลกไปอ่ะ มันก็แข็งแหละมันก็แต่ก็กินแล้วมันอิ่มอ่ะมันอยู่ได้ ทีนี้เมื่อชาวเมืองไม่ไม่ใส่บาตรเนี่ย พ่อค้าที่เดินทางเนี่ยก็เอาข้าวเนี่ย ข้าวแดงนี่แหละถวายภิกษุวันละแล่งวันละแล่ง ก็คือแท่งหนึ่งอ่ะ ผู้เจ้าด้วยภิกษุด้วยก็ฉันข้าวแดงนี่แหละสามเดือน ลำบากมากอย่างนี้ ทำไมต้องต้องบริโภคข้าวแดง กรรมเก่า กรรมเก่าตอนไหน อดีตชาติเห็น ใครเป็นตบาตเลยเนี่ย แล้ว เกิดความโกรธอ่ะ เหมือนกับอย่าบิณฑบาตเลยไปกินข้าวแดงเถอะ กรรมนั้นทำให้ต้องได้เสวยข้าวแดงสามเดือน เราเคยว่าใครไหม อยากกินนี่แหละพี่นั่นเถอะเคยว่าเขาไหม โอ้จะได้กินอีกนานเลยนะ ไปพูดกดด้วยความโกรธอ่ะใช่ไหมไปกินนู่นไปกินนู่นตนจะต้องไปกินสิ่งนั้น เหมือนกับพราหมณ์ใช่ไหม ที่เห็นผู้เจ้าเสด็จบิณฑบาตแล้วกล่าวว่ามันก็สุนัขสุนัขมาขอ ชาติต่อไปตนเป็นสุนัขแต่คำนี้แรงกว่าสุนัขเพราะต่อไปจะต้องลงนรก แต่ก่อนลงนรกเป็นสุนัขก่อนจะได้ตรงกับคำพูดของตัวเอง คือถ้าถ้ากล่าวว่าพระเจ้าเหมือนกับให้เป็นสุนัขเนี่ยกรรมต้องลงนรกแต่ต้องไปเป็นสุนัขสักชาติหนึ่งก่อน แล้วจึงลงนรกในชาติต่อไป อันนี้เป็นกรรมนะคือใครว่าก็เดินว่าให้เป็นอย่างไรเป็นอย่างไรในร่างร้ายๆเนี่ย ตนจะต้องเป็นอย่างนั้น เราเคยอวยพรไหมขอให้รวยขอให้รวย เคยแล้วเราจะรวยไหม อันนี้ <laughs> ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะแต่พูดร้ายๆเนี่ยจะโดนแบบนั้น พูดร้ายๆจะโดนแบบนั้น พระมหาโมคคัลลานะเห็นภิกษุเหล่านั้นลำบาก ประสงค์ใจภิกษุฉันง้วนดิน ประสงค์ใจภิกษุเข้าไปสู่อุตรกุรุทวีปเพื่อบิณฑบาต พระศาสดาทรงห้ามเสีย แม้ในวันหนึ่ง พวกภิกษุมิได้มีความสะดุ้งเพราะปรารภบิณฑบาตเหล่านั้นเลย ภิกษุทั้งหลาย ประพฤติอยู่ มิได้มีความอยาก ในภัตตาหารเลย ยังคงสงบอยู่ พระศาสดาพร้อมด้วยภิกษุห้าร้อยประทับอยู่เมืองเวรัญชาตลอดไตรมาส ทรงอำลาอำลาเวรัญชพราหมณ์ พราหมณ์ก็ถวายสักการะ แด่พระศาสดา พระศาสดาให้เขาตั้งอยู่ในไตรสรณะแล้ว เสด็จออกจากเมืองเวรัญชา ถึงกรุงสาวัตถี ประทับอยู่ในพระเชตวัน ชาวกรุงสาวัตถีกระทำอาคตุกะภัตตาหารแด่พระศาสดา เลี้ยงเป็นอย่างดีเพราะรู้ว่าพระศาสดาต้องบริโภคข้าวแดงสามเดือน ตระเตรียมอาหารเป็นอันมากถวายพระศาสดา ในการนั้น พวกกินเดนประมาณห้าร้อยคน อาศัยพวกภิกษุอยู่ในวิหารนั่นเอง พวกเขากินโภชนาหารอันประณีต ที่เหลือจากภิกษุทั้งหลายได้ฉันแล้ว ก็นอนหลับ ลุกขึ้นแล้วไปสู่ฝั่งแม่น้ำแผ่เสียงโห่ร้องกระโดดโลดเต้นซ้อมมวยปล้ำเล่นกันอยู่ ทั้งในวิหารและนอกวิหาร คนกินเดนคือใคร เวลาที่ที่คนถวายพระทหารพระใช่ไหมเหลือ มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้ว พอเหลือล่ะ ใครก็ได้มามารับเอาไปใช่ไหมที่บางคนก็ขาประจำเลย ขาประจำเลย ยิ่งที่ไหนที่มีอาหารมากๆนะไม่ใช่คนเดียวหรอกเยอะเลย เป็นพวกเลย บางคนก็มาคว้าไปก่อนก็มีนะ รอไม่ได้เหมือนกันนะบางคนก็แบ่งๆไปมั่งเลย เป็นโทษนะ แต่ถ้าภิกษุฉันแล้วเนี่ยไม่เป็นโทษ เพียงแต่ว่า เรื่องกรรมก็เป็นเรื่องเฉพาะตนนะได้กรรมอะไรก็ว่าตามนั้นไป พอได้ฉันพอได้กินอาหารดีๆล่ะก็กระโดดโลดเต้นดีใจมาก พวกภิกษุจึงสนทนากันในโรงธรรมว่าดูเถิด ก็ในเวลาที่เกิดทุพภิกขภัย พวกกินเดนเหล่านี้มิได้แสดงวิการอะไรอะไรเลยในเมืองเวรัญชา แต่บัดนี้ได้กินโภชนะอันประณีตเห็นปานนี้แล้วเที่ยวแสดงอาการแปลกๆเป็นอเนกประการ ส่วนพวกภิกษุ สงบอยู่แม้ในเมืองเวรัญชา ถึงในบัดนี้ก็ยังอยู่กันอย่างสงบเสงี่ยม ตอนอดก็สงบใช่ไหมตอนกินข้าวแดงเนี่ยก็สงบตอนได้อาหารอันประณีตล่ะ มากมายเหลือเฟือล่ะก็ยังสงบ ส่วนพวกคนกินเดนล่ะตอนอาหารไม่ประณีตล่ะ อับเฉา ตอนได้อาหารอันประณีตล่ะ กระโดดโลดเต้นดีใจ พระศาสดาเสด็จไปสู่โรงธรรมแล้วตรัสว่า เธอพูดกันเรื่องอะไร ภิกษุทั้งหลายกราบทูลแล้ว พระศาสดาตรัสว่า แม้ในกาลก่อน คนกินเดนเหล่านี้เกิดในกำเนิดลา เป็นลาห้าร้อย ได้ดื่มน้ำมีรสน้อยอันเลว ซึ่งถึงการนับว่าน้ำหาง เพราะความที่เขาเอาน้ำขยำกากอันเป็นเดนซึ่งเหลือจากน้ำลูกจันทร์ ที่มีรสชุ่ม ที่ม้าสินทบชาติอาชาในห้าร้อยดื่มแล้ว จึงกรองด้วยผ้าเปลือกปอเก่าๆเป็นเหมือนเมาน้ำหวานเที่ยวร้องเอ็ดอึงอยู่ ภิกษุห้าร้อย ม้าสินทบห้าร้อยเป็นภิกษุห้าร้อยในบัดนี้ ส่วนลาห้าร้อยเป็นคนกินเดนห้าร้อยในบัดนี้ พระศาสดาตรัสว่า ความเมาย่อมบังเกิดแก่พวกลาเพราะดื่มกินน้ำหางมีรสน้อยอันเลว แต่ความเมาย่อมไม่เกิดแก่ม้าสินทบเพราะดื่มรสที่ประณีตนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสัตบุรุษเว้นธรรมคือความโลภแล้ว ย่อมเป็นผู้ไม่มีวิการเลย ทั้งในเวลาถึงสุข ทั้งในเวลาถึงทุกข์อย่างนี้ และตรัสพระคาถานี้จะไหนครั้งหนึ่ง สัตบุรุษทั้งหลายย่อมละฉันทราคะ ความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจ ในธรรมทั้งปวงได้ สัตบุรุษทั้งหลายย่อมไม่พร่ำเพ้อเพราะเหตุแห่งกาม บัณฑิตทั้งหลายถูกสุขหรือทุกข์กระทบแล้ว ย่อมไม่แสดงอาการขึ้นลง ทำนองเดียวกันนะคำว่าสุขทุกข์ ตัดหมายถึงโลกธรรมแปด ในเวลาจบพระเทศนาชนเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้น